สวัสดีเจ้าคณะสถาวันนี้บ่ได้มาขายลำไยนะ แต่จะมาบอกเรื่องสำคัญสำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการตั้งหลาย อาจจะตึงๆหน่อยนะ แต่ไม่ใช่เรื่องเครียดเจ้าคณะสถา
วันนี้หนิงพาบี้มาพร้อมกับคาราวานสายตรวจเครื่องคัดลำไยแบบตะแกรงร่อน โดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เจ้า เครื่องคัดลำไยกับเครื่องจั่งนี่หนาคณะสถาถ้าเฮาใจไปเรื่อยๆบ่ได้ตรวจสอบซ้ำเตื่อมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนที่ได้ก็คือลำไยเบอร์หนึ่งอาจจะกลายเป็นเบอร์สามน้ำหนักที่ควรจะได้อาจจะหายไปเป็นกิโล
ผล
ดีบดีกลางอยู่ตรงในเครื่องหนะคณะสถาเครื่องคัดลำไยแบบตะแกรงร่อน
เครื่อง
ปัจจุบันที่ใจเป็นตัวกลางกำหนดราคาซื้อขายลำไยสดรูดล่วงต้องผ่านการตรวจสอบและได้รับคำรับรองจากพนักงานเจ้าหน้าที่ชั่งตวงวัดกรมการค้าภายในเต้าอันนะเจ้า
สด จะ และ
เจ้าหน้าที่เปิ้ลมาได้มาตรวจจับ
เปิ้นมาตรวจเครื่องลำไยเครื่องจั่งลำไยเพื่อเป็นตามมาตรฐานในการตรวจจั่งนะเจ้าคณะสถาก็เบือนใจคนนะแกต้องเที่ยงตรง ถ้าเบี้ยวจะมีคนเสียใจเนอะคณะสถา <laughs> คณะสถาพอดีๆเนอะนี่คือจุดสังเกตเครื่องที่ได้มาตรฐานผ่านการรับรองแล้วนะเจ้า
จะต้องมีสติกเกอร์ตาครุฑตรวจสอบแล้วจะอี้จากสำนักงานกลางชั่งตวงวัดกรมการค้าภายในแล้วจะต้องติดอยู่ตึงสองเพิกของเครื่องเพิกตังเข้าคือที่เฮาทอกลำไยแล้วก็เพิกตังออก
และ ผู้ที่ครอบครองเครื่องที่ไม่ได้รับคำรับรองจากเจ้าหน้าที่ไปฮับซื้อจะมีโทษไหมโดนขังคอกหกเดือนหรือปรับบ่เกิน สองหมื่น บาท
และถ้ามีเจตนากระทำความผิดแก้ไขดัดแปลงคัดขนาดลำไยหรือเครื่องจั่งมีโทษติดคอกเกินเจ็ดปีและปรับบ่เกิน
เครื่อง บัก
สองแสนแปดหมื่น บาทเลยนะเจ้า
คณะสถาเกษตรกรที่ถูกเอารัดเอาเปรียบในการซื้อขายบ่ได้รับความเป็นธรรมหรือพบเห็นการกระทำผิดสามารถแจ้งสายด่วนได้ที่กรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า
สำนักงานสาขาชั่งตวงวัด
หรือที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศเลยนะเจ้าคณะสถา